ใส่ขนม อ้าวสัมภาษณ์หนูอยู่เหรอ
จ้ะ
จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงเตรียมตัวพร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมนะเดี๋ยวเจอกันบนเวที โอเคครับเห็นเห็นทุกคนแหละโอ้ วันนี้ก็มาทำบุญกันนะอ๋อ นะโชคดีปีใหม่ อ้าวสวัสดีดาวประกาย
สวัสดีค่ะชื่อดาวประกายมาเต็มที่เลย
สลินพัฒน์
สลินพัฒน์
โอ้
สวัสดี
นี่ทีมจากไหนกันเนี่ย อ๋อกรุงเทพ อ๋อสายพี่อาจโอเค
ใครอยากจะได้เบอร์โทรศัพท์บอกว่าหลวงตาศูนย์แปด สามเจ็ดแปดสามเจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดสามย้ำแล้วนะ ได้ โยมนะฝากพระแม่คงคาแม่พระธรณีนะ ตรวจนะ
เจ็ดแปดสามนะอย่าลืม
ว่าริวหา
เจ็ดแปดสามอย่าลืม
ปริปุเรนติสาครัง ตานังอุปกัปปติ โอปนระโสยถามณิโร โค วินาศจายโนจทานติอาสุทังเรื่องของได้คลาย เพราะปีเขาได้เคลื่อนเพราะเดือนเขาได้คลายเพราะวันเขาได้คลาย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อชานนท์ครับชานนท์
ชานนท์เนี่ยจำชื่อไว้เลยเดี๋ยวจะต้องเป็น of the Year ขึ้นหน่วยยังยัง
ยังครับ
กำลังจะขึ้นโอเควันนี้ทำบุญนะอย่าลืมเจ็ดแปดสาม
ตรงตรง เขากลับไหมครับ
นี่วันนี้ก็มาทำบุญกับน้องๆชาวอารีอันทุกๆคนเลยวันนี้ได้บุญกันทั่วหน้านะเออแล้วปีนี้พวกเราต้องเบี้ยดีนะต้องเบี้ยดีเบี้ยดีทุกคนเลยเออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เอ่อนั่นมาหน่อยถามหน่อย
ค่ะ
ปีนี้สองคนนี้ตั้งเป้าจะทำมันคนละกี่ร้อยกี่พันล้าน
ของ Success ที จี สี่ก็ตั้งเป้าไว้ที่เจ็ดสิบล้านค่ะ
อ่านี่พี่ใหญ่
น้อยหน่อยน้อยกว่าน้องหน่อยเพราะว่าหน่วยน้อยหน่อยขอแค่สามสิบ
น้องที่เขามีครึ่งตัวมาไหม
มาครับแต่ยังไม่เห็นหน้ามันเลย
เอออยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่เอาครึ่งบนหรือครึ่งล่างครับ
วันนี้เตรียมมาพูดเรื่องอะไรบ้าง
โอ้โหวันนี้แบบช็อตเด็ดช็อตเด็ดนะ
เด็ดถ้ามึงไม่เด็ดนะมึง
สวัสดีครับพี่เข็ม
ครับอ่าวันนี้ก็ วิทยากรใหญ่ของบริษัทนะที่ทุกคนต้องฟังเนี่ยปีนี้มาเป็นวิทยากร ทั่วประเทศเลย
วันที่ยี่สิบสองเจอกันครับที่พัทยาโรงแรมแดน่า
คุณสง่าพิชยังกูลผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการประกันชีวิตนี่นี่นี่
และผู้ประสบความสำเร็จ
อ้าวคุณจิวสบายดีปีนี้ Year of Recruitment คุณจิวบอกหน่อยที่ว่าจะทำกี่ร้อยล้าน วันปีนี้นะคุณสง่าเนี่ยก็จะมาช่วยบริษัทอลิอันเนี่ยนะครับในการที่จะเป็นวิทยากรหลักในการที่จะเดินสายพูดทั่วประเทศ
ครับเป็น Life Changer ครับไป
ก็คือจะบอกจะบอกคนประชาชนว่าอะไรประกันชีวิตดียังไง
พูด บอกว่าประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นโอกาสทางธุรกิจสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ยังมีคนอีกเยอะแยะเลยนะครับที่อยากเข้าสู่อาชีพนี้นะครับอย่าปิดกั้นโอกาสของพวกเขาเพียงเพราะว่าในอดีตเราคิดว่ามันยากนะครับเพราะปัจจุบันนี้มันง่ายมากนะครับแล้วคุณก็ทำได้นะ
นี่คุณสง่าได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้การซื้อประกันเนี่ยนะมันเป็นแบบที่แบบเหมือนไปเอาเงินไปฝากลงทุนกับบริษัทมันเป็นยังไงบอกคร่าวๆนิดนึง
บายมาก ใช่ครับเดี๋ยวนี้มันมีการลงทุนควบกับการประกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะดูแลเงินของตัวเราเองได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้คนรุ่นใหม่นะครับก็ไม่ได้ทำงานอยู่กับองค์กรไหนจนแก่จนเกษียณนะครับแล้วก็ไม่มีใครดูแลเรื่องเงินเกษียณให้กับเขาแล้วดังนั้น ปัจจุบันนี้คนทุกคนนะครับจะต้องดูแลตัวเองนะครับวางแผนชีวิตตัวเองวางแผนเงินตัวเองวางแผนเกษียณตัวเองดูแลสวัสดิการตัวเองอย่าไปรอให้องค์กรไหนจ้างคุณนานๆแล้วอย่าคิดว่าเด็กรุ่นใหม่จะอยู่ที่ไหนนานๆเพื่อรอวันเกษียณนะครับไม่มีแล้วเพราะฉะนั้น ทุกคนวางแผนชีวิตของตัวเองเราจึงตอบโจทย์ปัญหาของพวกเขาได้ตลอดนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
เยี่ยมมากเลยเดี๋ยวนี้คือเราก็อยู่มาวงการประกันชีวิตมานานนะก็คิดว่าประกันชีวิตมันแค่เจ็บป่วยตายเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วนะมันเพิ่มเข้ามาอีก
ไม่ใช่แล้ว มันเป็นโอกาสมากเลยนะครับสำหรับคนทุกคนเลยในปัจจุบันนี้นะครับที่อยากจะร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับมันง่ายกว่าที่คุณคิดนะครับเพียงแต่คนส่วนใหญ่คิดว่ามันยากครับก็เลยยากจริงๆมันง่ายมากครับ
เออเออ โอเค เออเราก็มาเจอกันที่อลิอันเนาะ
ครับ
พวกเราจะมีอะไรจะบอกกันเยอะแยะเลยเอานี่บังเอิญมาเจอคุณจำเรียงคุณจำเรียงเนี่ยเขาอยู่ในวงการประกันชีวิตมากี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้ก็
ยี่สิบแปดปี
เท่าไหร่นะ ยี่สิบแปดปี นานมากดียังไงอยู่นานขนาดนี้ฮะ
อย่าเพิ่งอัด
จำเรียงเนี่ยที่อ่ะนี่เรามาดูหน้าตาของบุคคลในวงการประกันชีวิตของอลิอันนะครับว่าหน้าตาแต่ละคนเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าใครอยู่แปดริ้วเนี่ยนี่เลยนี่ต้องติดต่อนี่เลยสองสองคนหนุ่มสาวอย่างนี้นะครับ
สาวมาก
เออหนุ่มสาวมากก็เขาอยู่ในวงการประกันชีวิตมากี่ปีแล้วน้องเต้ยกับน้องไอ้ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อเป็น
น้องเต้ยน้องเต้ยนั่นแหละรันวิเนต
เต้ยกับ เต้ยกับกรเอ่ออยู่ในวงการประกันชีวิตมากี่ปีแล้วครับ
เกือบยี่สิบแล้วค่ะ
มันดียังไงอะถึงอยู่ไม่เลิกเลยอะ
ก็ได้เงินตลอดอะค่ะมันเป็นอาชีพอิสระไม่ค่ะอาชีพอิสระค่ะไปไหนก็ได้สบายสบายบริหารจัดการได้ตัวเองเงินอยู่ทุกที่แล้วก็โอ้ยใกล้ไปป่ะคะ
ต้องการเสียง
แล้วก็ อ๋อแล้วก็สามารถที่จะ manage เวลาได้ดูแลลูกได้อันนี้อันนี้พูดในฐานะที่เป็นคุณแม่ด้วยสามารถดูแลลูกได้ดูแลลูกค้าได้เอ่อไปสังสรรค์กับเพื่อนได้ทุกอย่างได้หมดได้เงินค่ะได้
ได้ได้ไงอันนี้น้องกิฟต์นะครับก็กำลังพลิกผันตัวเองมาเป็นผู้จัดการของอลิอันซ์ อยุธยาเป็นไงบ้างกิฟต์
ค่ะ
อยู่ชลบุรีก็มาติดต่อกิฟต์ได้เลย
ค่ะ
กิฟต์นี่ผู้เชี่ยวชาญประกันกลุ่มนะแล้วไม่ต้องกลุ่มเดียวๆล่ะประกันทุกอย่างนะ
ประกันสามัญก็ขายค่ะ
ประกันรถก็ขาย
ประกันรถประกันภัยวินาศขายหมดค่ะ
ขายเครื่องสำอางด้วย
ก็ ติดต่อได้นะคะ
อ่าอ่า
สำนักงานชลบุรีค่ะ
อ่าอันนี้ผู้จัดการใหญ่นะคุณอุ๋ยคุณอุ๋ยมองหน้ากล้องหน่อยเออนี่ก็อยู่มากี่ปีแล้ว
อยู่มาเป็น แอล สามปีค่ะ แต่เป็นตัวแทนมาห้าปี
สามปีอ่ะ อ่าอยู่มาแปดปีแล้วอ่าสุภวัฒน์นี่ไม่ต้องบอกนะว่าอยู่มากี่ปีดูหน้าก็รู้แล้วนะอันนี้อายุจะหกสิบกว่าแล้วเกษียณแล้วมาเกษียณที่อลิอันซ์เลยแต่ว่าเกษียณแล้วก็ยังทำงานได้อ่าอันนี้โอเคคุณพันสมรเดิมเนี่ยนะครับเป็นครูใช่ไหมเดี๋ยวนี้พลิกผันตัวเองมาอยู่วงการประกันชีวิตที่อลิอันซ์กี่กี่ร้อยปีแล้วครับ
เออปีนี้ปีที่ยี่สิบสองจะขึ้นปีที่ยี่สิบสามปีแล้วค่ะ
ยี่สิบสองปี ไม่น่าเชื่อเลยนะนี่ถ้าดูถ้าดูจำนวนปีที่อยู่มาเนี่ยก็คงจะคาดเดาอายุว่าเยอะแต่จริงๆแล้วอายุไม่เยอะนะดูหน้าสิ ดูหน้าสิหน้าหน้านี่ยังอายุไม่
อาชีพนี้มันดีแบบนี้แหละทำให้ไม่แก่
เออ เออน้อยไม่แก่นะโอเคก็คือกำนันแห่งบุรีรัมย์นะครับกำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน
นะทำให้มีความสุข
ผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ใหญ่บ้านนะ ผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่ขายประกันมากี่ปีแล้ว
สิบแปดปีแล้วครับ
สิบแปดปีไม่น่าเชื่อนะคุณในวงการเลยนะเนี่ยอยู่กันมายี่สิบปีสามสิบปีสิบแปดปีอ่ะอันนี้คุณบุ๋มนะครับก็คืออยู่พัทยาถ้าใครสนใจเรื่องประกันชีวิตของอลิอันซ์เนี่ยติดต่อคุณบุ๋มได้เลยนะอยู่พัทยาสำนักงานพัทยาอยู่ถนนพัทยาเหนือนะครับอ่าติดต่ออันนี้คุณจำเรียงนะครับเจ้าของสำนักงานที่จันทบุรีนะครับก็เอ่ออยู่มาเกือบร้อยปีแล้วล่ะ อันนี้คุณหมอนะครับคุณหมอสิทธิพรแก้วตะการวงศ์อันนี้คุณสุเนศนะ อยู่มากี่ปีแล้วสุเนศ
สิบห้าปี
สิบห้าปีแค่ฟังอายุการทำงานของแต่ละคนละคนเนี่ยทึ่งแล้วสวัสดีคุณหลงคุณหลงก็ธัญพรอินทศรเนี่ยนะครับก็อยู่รักศักดิ์ชมูลจันทบุรีเช่นเดียวกัน เออ เรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีคุณโนมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จำเรียงเดี๋ยวขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกโอ้โหคึกคักมากเลยนะครับ ด็อกเตอร์ครับ ด็อกเตอร์ชนานิตปทุมทอง
ครับผม สวัสดีค่ะ
ก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ของอลิอันซ์ทางภาคใต้อาจารย์ธนานิตครับอยู่ในวงการประกันชีวิตมากี่ปีแล้ว
สิบห้าปีพอดีเลยค่ะปีนี้
โอ้อาจารย์ติดใจยังไงอยู่วงการประกันชีวิตตั้งสิบกว่าปีแล้วมาเกษียณที่นี่
ดีมากค่ะมันตอบโจทย์ทุกอย่างของชีวิตได้หมดเลยค่ะ
ครับนะถ้าติดต่อสนใจอลิอันซ์ติดต่อทางภาคใต้อาจารย์อยู่ที่จังหวัด
สงขลาค่ะหาดใหญ่สาขาหาดใหญ่ค่ะ Service Center หาดใหญ่ค่ะ
สำนักงานหาดใหญ่นะครับสนใจกับอลิอันซ์ติดต่อที่ดรชนานิตปทุมทองสำนักงานหาดใหญ่
ใช่ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ครั
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็ทีม Success เหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เอ่อชื่อ
ชื่อรัชดาวันอยู่ Service Center ศรีราชาค่ะ
อยู่ศรีราชาอันนี้คุณเล็กนะอยู่ศรีราชาเหมือนกัน
อนัญญายาเม่นค่ะศรีราชาค่ะ
ศรีราชาถ้าติดต่อสนใจประกันนะของอลิอันซ์ก็นี่เลยสองสาวนี่เอออยู่ศรีราชา
นะคะ Success Success
จ้า อันนี้เจ๊เอ่อ เจ๊พี เอ่ออยู่มากี่ปีแล้วอาชีพประกันเนี่ย
ปีค่ะ
อาชีพเดิมก่อนทำประกันทำอะไรอ่ะ
แม่บ้านค่ะ
อ่าเป็นแม่บ้านเนี่ยไหมอยู่มาเป็นสิบสิบปีได้เลยอันนี้ไม่ต้องบอกนะครับว่าอยู่มาเกือบร้อยปีแล้ว ผู้ยิ่งใหญ่แห่งภาคใต้นะพี่อะไรครับ ครับบอกชื่อนิดนึง
พี่วิมลค่ะ
พี่มนพี่มนอยู่สำนักงานหาดใหญ่
ใหญ่ใหญ่ค่ะ
นี่นะอยู่มาเกือบเขาเป็นคนที่มีอายุงานมากที่สุดในบริษัทนี้บอกอายุงานได้ไหมครับว่ากี่ปี
ตอนนี้ย่างสี่สิบค่ะ
อยู่บริษัทนี้มาสี่สิบปีคือเหมือนศาลพระภูมิแล้วอะไหว้ได้แล้วอะ
ไหว้แล้วไง
เอาเป็นเอาเป็นว่าอยู่มาสี่สิบปีนะอายุไม่ต้องบอกเพราะนั้นเนี่ยยังหน้าตาสาวปิ๊งขนาดนี้นะถ้าทาง
เพราะว่าอยู่กับอลิอันซ์ไง
ทาตาเลเหมือนเทแกลบ ไม่เจ็บแสบเหมือนเอาแหนบ อันนี้คุณแผนเค้กนะครับก็อยู่ในวงการประกันชีวิตมากี่ร้อยปีแล้วเธอ
สวัสดีค่ะสิบเจ็ดปีค่ะ
สิบเจ็ดปียังสวยเช่นกระเด้งกระเดะอยู่เลยนะ
ค่ะยิ่งอยู่ยิ่งสวยค่ะ
ยิ่งอยู่ยิ่งสวยอยู่อยู่อ่าวอุดมนะศรีราชา
ไม่ค่ะตอนนี้ย้ายสำนักงานมาอยู่ศรีอุดมทรัพย์แล้วค่ะซอยอัสสัมชัญค่ะติดกับเอ่อเลยวัดไร่กล้วยไปอะค่ะติดกับข้าวแกงปักใต้ค่ะ เอ๊ค่ะ อยู่กับเดินอยู่จักรวาลค่ะ
จักรวาลทีมงานจักรวาลที่กรุงเทพนะครับเนาะก็วงการประกันชีวิตก็มีคนหลากหลายมากเลยนะครับโอเคคือคุณสมควร สมควรใจชุ่มใจอยู่จังหวัดอะไรครับ
เชียงใหม่ครับ
เป็นผู้ยิ่งใหญ่ของวงการประกันชีวิตช่วงเนี่ยของเชียงใหม่เลยเพราะว่ามียอดและมีผลงานดีมากคุณสมควรอยู่วงการประกันชีวิตมากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบปีมันดีไงถึงอยู่มานานขนาดนี้
สุดยอดทำให้ชีวิตเราดีขึ้นและทำให้ครอบครัวดีขึ้นนะสิ่งที่ไม่เคยเจอไม่เคยพบก็ได้พบในธุรกิจประกันชีวิตนี่นะครับถือว่าสุดยอดที่สุดนะครับ
โดยเฉพาะที่อลิอันซ์ใช่ไหม
ต้องครับ
ถ้าทำเป็นอาชีพนะอยู่ยืนยาวอยู่ดาวกันเนี่ยมาอยู่ที่อลิอันซ์กันนะครับถ้าอยู่เชียงใหม่ติดต่อคุณสมควรได้ที่สำนักงานอะไรครับ
สำนักงาน Service Center เชียงใหม่แปดเก้าศูนย์ Service Group เบอร์โทรด้วยไหมครับ
ไม่ต้องอะครับเขาไปหาเจออยู่แล้วขอบคุณคุณเดี๋ยวก่อนยกมือไหว้มาไหว้ใหม่เดี๋ยวขอแสงหน่อย
ได้ค่ะยกมือไหว้ใหม่ด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนสวยเดี๋ยวแสงไม่สวยไม่เดี๋ยวก่อน
สวัสดีค่ะพี่เจม
สวัสดีค่ะเออสวัสดีใหม่แนะนำตัวหน่อยเป็นใครอยู่ที่ไหนทำไมสวยขนาดนี้
โอ้ยขอบพระคุณค่ะนี่ออนนะคะเอเวอเรสต์ค่ะอยู่กรุงเทพ
อยู่วงการประกันมากี่ปีแล้วครับ
สิบสองปีแล้วค่ะ
สิบสองปีแล้ว
ใช่ค่ะ
หนูก่อนอยู่วงการประกันชีวิตหนูทำอะไรมาก่อนหน้าตาสวยขนาดนี้
เออขอบพระคุณค่ะที่ชมเลยเป็น manager อยู่หลุยส์วิตตองนะคะ
เออถึงว่าดิดูนี่บุคลิกตั้งแต่หัวจดเท้าขอประทานโทษนะคะเออเออเอาเป็นว่าเอออันนี้ก็คือไม่ว่าใครนะก็มาอยู่ในวงการประกันชีวิตโดยเฉพาะที่อาลีอันได้
หัวจดเท้า ต้องเลยค่ะ ใช่ค่ะมารวยได้
ดียังไงอะหนูบอกสั้นๆ
อิสระ รายได้เป็นของตัวเองไม่ต้องใช้เงินลงทุนมีคนลงทุนให้กำไรแบ่งกันขาดทุนเราไม่เกี่ยว และที่สำคัญพลิกชีวิตแน่นอนค่ะ
สุด ขอบคุณมากขอบคุณครับโอ้โหนี่สุดยอดวันนี้ที่อาลีอันนะเจอแต่คนเก่งๆเอามาดูน้ำตกสวยๆเจอคนสวยคนเก่งของอาลี
ขอบคุณค่ะพี่เทพ ทุกอย่างเลย
ค่ะพี่เข็มสวัสดีค่ะ
อันซักเซสของชลบุรีชื่อจ้า
ชื่อพิมพ์ศินีสายตาค่ะ
เอออยู่วงการประกันชีวิตกี่ปีแล้ว
หกปีแล้วค่ะ
เป็นไงเมื่อก่อนทำประกันชีวิตทำอะไรอยู่
อ๋อเมื่อก่อนเป็นคุณครูเป็นเจ้าของเนอร์เซอรี่แต่ตอนหลังมาทำประกันชีวิตก็รู้สึก happy ค่ะมีเพื่อนเยอะมีความสุขเงินเยอะเลยต้องมาทำ
happy โอเค โอเคขอบคุณมากค่ะอยู่สำนักงาน
ค่ะ ค่ะสวัสดี แสนสุขค่ะ
แสนสุขศรีแสนสุขชลบุรีจ้าจ้าจ้าใครสนใจก็ไปติดต่อพิมพ์ซินีสายตาเจอหนุ่มหล่ออีกคนหนึ่งแล้วนี่อยู่วงการประกันชีวิตมากี่ปีละ
ได้เลย สวัสดีครับ ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ก็อยู่มาสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีอ๋อนะดียังไงอยู่วงการประกันชีวิต
ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ความฝันที่อยากได้ได้หมดเลย เงินที่เคยคิดว่าไม่คิดว่าจะมีมากขนาดนี้มันมีมากกว่าที่คิดครับพี่เพชร
อ้าวแหมพูดเรื่องเงินอีกแล้วเดี๋ยวอดใจไม่ไหวอดใจ
อ่าไม่ได้ครับ เรื่องเงินมันเป็นปัจจัยที่ทุกคนวิ่งหาการทำงาน
โอเคครับขอบคุณมากชื่อ
สวัสดีครับ คมสันพรหมชนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับมาเจอสุดยอดนักขายแห่งวงการประกันชีวิตอีกหนึ่งท่านนะครับที่แบบว่าในวงการอาลีอันเนี่ยต้องกล่าวถึงเลยเพราะเราเป็นแบบนะอยู่วงการมานานมาก
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันทิติรัตน์เหล่าอนันต์ชัยนะคะ
คุณไก่นิธิติรัตน์
ค่ะ
อยู่วงการมากี่ปีแล้วครับ
ไก่เหรอคะอยู่สิบหกปีค่ะ
สิบหกปีนี่ก่อนอยู่วงการประกันชีวิตจะทำอะไรมาก่อน
ไก่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ เป็นเจ้าของบริษัทจำหน่ายคอมพิวเตอร์ค่ะ
โอ้แล้วมันดียังไงถึงพลิกผันชีวิตมาขายประกันเนี่ย
อืม ไม่ต้องลงทุน
เออ
ไม่ต้องมีสต็อกสินค้าค่ะ
จ้ะ
แล้วที่สำคัญก็คือเราเบื่อปัญหาลูกจ้างผู้ร่วมงานนะคะ พอเราสอนจนเก่งจนเป็นก็ออกไปเนาะ แล้วเราก็ต้องคอยหาคนใหม่พัฒนาคนใหม่ แต่งานนี้ค่ะ ไม่ต้องลงทุนค่ะ เราสามารถสอนคนได้เป็นร้อยเป็นพันคน
โอ้ ครับ
แตกสาขาออกไปยิ่งเก่ง
ครับ
เราก็ยิ่งได้
คุณไก่เนี่ยอยู่วงการมานานมากแล้วก็ตอนนี้มีเครือข่ายทีมงานที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครปฐมแนะนำเนี่ยสำนักงานอยู่ตรงไหนติดต่อคุณไก่ได้ที่อยากสนใจไปอยู่ร่วมทีมคุณไก่ได้ที่
หลายคนเข้าใจว่าแกอยู่นครปฐมค่ะ แกอยู่กรุงเทพค่ะ
อ้าวเหรออ้าวอยู่ตรงไหนจ๊ะ
แกอยู่กรุงเทพค่ะนะคะ อยู่ที่ถนนจันทร์ค่ะ ค่ะ ก็อยู่ที่ถนนจันทร์ค่ะ ตรงแถวแถวสาธุประดิษฐ์ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์
โอเคครับ
ใจกลางเมืองเลยนะคะมีอะไรก็ยินดีรับใช้นะคะ
โอเคครับ ครับนี่ครับผู้ยิ่งใหญ่ของวงการประกันชีวิตของอาริอาร์อีกหนึ่งท่านอ่า โอ้ยรถลาเต็มไปหมดเลยไม่อยากบอกว่ามีแต่รถเบนซ์อ่ะโอเค เนี่ยเอออันนี้คือถ่ายละเออบันทึกแล้วนะก็เดี๋ยวสวัสดีครับ
บันทึกแล้ว พี่จะต้องพูดอะไรไหมอ่ะ
เออวันนี้ผมก็มายืนอยู่ที่หอประชุมของชลพฤกษ์รีสอร์ทซึ่งมีงานสัมมนาผู้บริหารทั่วประเทศของอลิอันซ์ อยุธยานะครับก็วันนี้ก็ได้ได้หลากหลายที่จะเจอกับคนวงการประกันชีวิตของอลิอันซ์ อยุธยาเนี่ยมาจากทั่วประเทศภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำให้รู้จักกับหลายๆคนที่เขาอยู่ในวงการประกันชีวิตโดยเฉพาะที่อลิอันซ์ อยุธยาว่าแต่ละคนเนี่ยเขาประสบความสำเร็จแล้วก็ทำไมเขาถึงเลือกอลิอันซ์ อยุธยาแล้วทำไมเลือกอาชีพตัวแทนประกันชีวิตอ่ะเดี๋ยวตามผมไปดูเลยนะครับเอายังครับก็มาเจอน้องชายสุดหล่อเนี่ยชื่ออะไรนะอุมา
ชื่อมัด ครับผมชื่อเล่นชื่อมัดครับ
ชื่อมัด เออเป็นไงบอกเพื่อนๆหน่อยซิว่าอายุเท่าไหร่ทำไมมาอยู่อาชีพประกันชีวิต
โอเค ก็ผมชื่อมัดนะครับมาชัยสุวรรณนะครับวันนี้คือมาอบรมสัมมนาของ
ดังๆหน่อยเดี๋ยวเสียงไม่เข้า
นะครับ อ่าฮะ
เออ
ก็รู้สึกว่าอบอุ่นดีครับแล้วก็เป็นงานที่ผมเพิ่งเข้ามาสัมผัสไม่คิดด้วยว่าจะเข้ามาสัมผัสนะครับแต่ว่าทำไปทำมาก็รู้เริ่มรู้สึกรักกับมัน นะครับแล้วก็จะทำมันต่อไปเรื่อยๆนะครับ
มันดียังไงอะการประกันชีวิตอะผมว่าไปเป็นหล่อๆอย่างเงี้ยไปเป็นดาราไม่ดีกว่าเหรอ
ก็ อ่าก็เล่นละครเลยครับพี่
อ๋อเล่นละครด้วยเออ
เล่นละครอยู่ด้วยนะครับก่อนหน้านั้น background ผมก็จะเป็นนายแบบแล้วก็เล่นละครอยู่ด้วยนะครับผมเล่นละคร
อ๋อเป็นนายแบบแล้วแบบก่อนอยู่ด้วย
เพิ่งเพิ่งจบมาก็ธิดาพระสิ้นนะครับช่องพีทีวีนะครับ search ดู YouTube ได้เลยครับกับเจ้าสาวของอานนท์
นี่สองคนแนะนำมานี่ก่อนเออโอเคอ่าโอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากชื่อ
ขอบคุณมากครับพี่
คริสลินค่ะ
คริสลินนี่คริสลินถามจริงๆพออยู่วงการประกันชีวิตมากี่ปีแล้ว
ห้าค่ะห้าปีค่ะ
เออแล้วเป็นยังไงบ้างดียังไงวงการประกันชีวิต
โอ้ยดีค่ะเลิศเลอ perfect อิสระค่ะ freedom ค่ะ
อ๋อแล้วหนูก็คิดว่าจะเลือกอาชีพนี้ไป
ตลอดค่ะจนกว่าบริษัทจะไม่ให้ดูเรา
อ่านแนะ นี่แล้วทำยังไงที่เราจะอยู่ในวงการประกันชีวิตได้นานอย่างเราเนี่ย
อยู่นานๆเหรอคะ แน่นอนอันดับแรกซื่อสัตย์นะซื่อสัตย์สุจริตนะคะจริงใจ นะคะมีความจริงใจต่อลูกค้านะคะเสมือนกับว่าลูกค้าเนี่ยคือหนึ่งในครอบครัวของเราเราอยากให้ครอบครัวเราได้แบบไหนเราก็ให้ลูกค้าแบบนั้นค่ะแค่นี้เราก็จะอยู่ในอาชีพนี้นานยาวนาน
อืม ต้องขยันด้วยนะเธอเธอลืมคำว่าขยันเออขี้เกียจไม่ได้เลยขี้เกียจอยู่ไม่ได้เอาตุ๊กตุ๊กมานี่
อ๋อใช่ค่ะ
ขยันเที่ยว
หน่อยอ่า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 
ขยันเที่ยว
โอเคโอเคเอาคิวนี้เลยนี่
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อันเนี้ยเอ่ออันเนี้ยก็เป็นเอ่อ สาวสวยที่พี่เข็มภูมิใจมากเลยเพราะอยู่ทีมตะวันออกอยู่ทีมซักเซสด้วยกันนี่ตุ๊กทำยังไงเป็นไงเนี่ยสวยขนาดนี้มาขายประกันฮะบอกบอกน้องๆหน่อยดิเออ
สวยขนาดนี้มาขายประกัน ก็อาชีพประกันมันเป็นอาชีพมหัศจรรย์นี่คะพี่เข็ม
บอก
คนในไม่อยากออก คนนอกก็ไม่อยากเข้า
ยิ่งสวยอยู่แล้ว ยิ่งขายประกันยิ่งมีเงินเยอะก็ยิ่งสวยขึ้นนะคะ
เออถ้าอยากพบตุ๊กแล้วซื้อประกันกับตุ๊กมาเป็นทีมตุ๊กพบได้ที่ไหน
พบได้ที่ชลบุรีค่ะ ในโซเชียลนะคะ สามารถ search ชื่อได้ตุ๊กกี้ริตตุ๊กกี้ค่ะ ก็จะมีคนเข้ามาติดตามเยอะแยะเลยส่วนใหญ่ตุ๊กก็จะโพสต์เป็นไลฟ์สไตล์การทำงานการใช้ชีวิตในแต่ละวัน
อ่า โอเค อ่าค่ะ
นี่ล่าสุดก็เพิ่งไปเก็บเคสใหญ่มานะ
โอเคดีใจด้วยดีใจด้วยจ้าเอามาเดี๋ยวเจอสาวสวยก่อนคนนี้หมด เห็นไหมล่ะทีมคนขายประกันเนี่ยครับเมื่อกี้นะเมื่อกี้นะให้ดูแต่คนแก่ๆตอนนี้คือให้ดูคนหนุ่มสาว
ตุ๊กแล้ว
มายังแล้ว
บ้างล่ะ อ่ะตุ๊กเข้ามาได้เอามาสามคนเข้ามาอ่ะ
แนนมาแนน
เอาหนุ่มหล่อเข้ามาด้วยอ่ะมาเข้ามาด้วยกันเลยอ่ะครับ เมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับผมก็ให้พบแต่คนที่แบบว่าอายุเยอะๆเพราะว่าจะชี้ให้เห็นว่าคนอยู่วงการประกันชีวิตสามารถอยู่ยาวจนแก่จนเฒ่าจนเกษียณที่นี่ได้แต่ชุดนี้เนี่ยผมจะให้เห็นเลยว่าคนหนุ่มสาวสวยหล่อเนี่ยก็สามารถที่จะมาเริ่มต้นงานประกันชีวิตได้แล้วก็อยู่กับอลิอันไปจนแก่จนเฒ่าอย่างพี่เข็มเนี่ยพี่เข็มอยู่มาสามสิบปีแล้วอ่าเริ่มต้นเลยนี่ที่หนุ่มหล่อดาราหนังอ่าอันนี้จ้ะแนะนำตัวเข้ามากล้องเข้ามาใกล้ๆเลยเออใกล้ๆคนนี้เลยอ่า
พิมพ์ชนะค่ะ ชื่อแนนค่ะ
พิมพ์ชนะพูดดังๆคนบ้านไม่ได้ยิน
ชื่อแนนค่ะ
แนนอันนี้
ก้อยค่ะจุฑาทิพย์ค่ะ
ก้อยจุฑาทิพย์นี่เอ่อทำอะไรอยู่ที่ก่อนทำประกัน
ก็ทำอสังหาค่ะ แล้วก็ทำธุรกิจ transport แล้วก็ทำเยอะเลย
นี่พี่อยากกระซิบแทรกเลยนะคนนี้เขารวยอยู่แล้วแล้วเขามาแต่อยู่ดีๆเขาก็มาขายประกันแสดงว่าไอ้ประกันมันมีเสน่ห์ที่เธอเธอไม่ได้ทำเพราะเงินแล้วเนี่ยเธอทำเพราะอะไรเออ
ค่ะ อืมได้เพื่อนนะคะได้สังคมได้หลายอย่างเลยค่ะ
ได้เพื่อนได้สังคมได้ความสนุกได้มิตรนะก็ได้ได้หลายอย่างแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือเงินอันนี้ไม่ใช่ปัจจัยหลักของเราแล้วนะโอเคอันนี้น้องตุ๊กนะครับก็เป็นครูเป็นครูสอนวันนี้มามาเป็นผู้บริหารของอลิอันซ์
ใช่ค่ะ
อยุธยานะครับก็เอาไว้เจอพวกเรา สามสี่ คนนี่เราอยู่ชลบุรีน้องนี่อยู่ไหนนะอยู่กรุงเทพครับ
ค่ะ
อยู่กรุงเทพนะโอเคโอเคแล้ว
เลิกกันแล้วพี่เลิกกันแล้ว
อ๋อแล้วไปเนี่ยอ๋อตอนนี้
ผู้หญิงผู้หญิง
ขอบคุณมากนะนะอ่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็เข้ามาในห้องประชุมเดี๋ยวจะเริ่มมีการประชุมวิชาการวัน